ลูกใครวะทำไมน่ารักจังวะนี่วะ โอ้โห ดูห้องนอน อันนี้แม่มันเนี่ย <laughs> อันนี้แม่มันอยู่ในกรงมันจากออกกรงเนี่ย หืม เองปูที่นอนรอเลย โอ้โห กาแฟ กาแฟเอ้ย <laughs> ทำไมหน้าตามันฮะ ทำไมหน้าตาเหมือนผู้ใหญ่น้อยเลยวะฮะ ฮะโอ้โห เอาคางกลาง <laughs> อังเปา อังเปามึงทำไมขี้เหร่แล้วอังเปา อังเปามาขี้เหร่จังเนี่ย อุ้ยทาสแมวนี่ทาสแมว รวย รวย รวยเอ้ย รวยเอ้ย อุ้ยแม่ว่าจะเอาไปปล่อยวัดแม่จะปล่อยลงแล้วลูก แม่ปล่อยหนูไม่ลงเนี่ยว่าจะเอาหนูไปปล่อยวัดเนี่ย ใครเนี่ย อังเปาเนี่ย อังเปา อังเปาเนี่ย รวย รวย รวยเอ้ย กาแฟ กาแฟ กาแฟทำหน้าตามันพ่อน้อยจังเลยเนี่ย ไข่เจียว ไข่เจียว เลยเลย อังเปา อังเปาหัวโปก อังเปาหัวโปก กาแฟขี้ดื้อ กาแฟ กาแฟ ใครวะ อังเปาทำไมหน้ามันแม่งเลยเนี่ย ไม่หน้ามันแม่งจังเลยเนี่ย ดึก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  เด็ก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 
แม่ตรงอันนี้พ่อบัสเริ่มใส่แล้วนะนะใส่รอบเดียว
แม่ไปนอนก่อนนะ แม่ไปนอนก่อนนะครับ